วันนี้เราก็จะมาทำหมกปลากันนะคะ เริ่มแรกก็ตำพริกก่อน ตำตำ ระวังพริกเข้าตา โอเค ตำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะละเอียด นี่ละเอียดแล้วค่ะ ก็เอาใบตองมาวาง นี่ปลาใส่ลงไป หนึ่ง สอง สาม นี่เรารู้ว่าสามอยู่แล้ว ใส่เกลือ ใส่ปลาแดก ใส่ผงชูรส นี่ ใส่พริก นี่นะ ใส่ใบตะไคร้ โอ้โห ใบตะไคร้เยอะมาก โอ้ย ใส่ตู ใส่ผักหอม ใส่พริก แล้วก็ปิดเลย ปิดม้วนๆ ม้วนๆ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ทำอย่างนี้เลยนะ นี่ แล้วก็เอามามัดไว้ เอาเชือกกล้วยมามัดไว้ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เอาไม้เสียบลูกชิ้นนะมาเสียบ โอเค แล้วก็ไปปิ้ง ปิดไว้ อู้ อือหือ ใบตองเกรียม เกรียมจริงๆ แล้วก็พลิกกลับด้าน และใส่ฝาไว้อีกครั้งหนึ่ง เปิดฝาออกมาเลย แล้วก็เอาจานมา จานใหญ่นะเนี่ย โอ้ เอามา เอาที่เราปิ้งเมื่อกี้มา อู้ น่ากินมากเลย หมกปลาของเรานะคะ ทำตามได้เลย โอ้โห น่ากินมาก ขอตัวไปกินก่อนนะ